มื้อนี้เช้าบ่ของบ้านเช้าพี่น้องตอนเช้าเเนาะนี่บ่าวเอสิมายามมองเนาะหลังจากใส่มองไว้ก็เทื่อลพี่น้องบ่าวเอยามเบิ่งเทื่อครับไปเบิ่งเนาะาน้ําสิบกหรือบ่บกเนาะโอ้ตื่นเช้าหลายพี่น้องเอ้ยเียมัวแล้วก็3่ะพี่น้องว่าเออประมาณ3นี่น้ําท่วม กินลโลน,นอ๊อนเขากัดถั่วเลอะอายุถั่วมีกซ้ำบาดนี่กัเส้นโดดพี่น้อง,ของ,ของเขาเขาเปื่อยวัดโดโดสีบวกแน่เพราะมันนี่เนี่ยเวิร์กันมามันสิบวกตัวบวกนเนาะโอ้แยก,กเยอะเน,นี่ยงกันเนี่ยไปเอชิบกูหมองเลยเนยาะตาชีมัเนเมื่อแน่เนาะพี่น้องมัน Thân là, chú ấy nó thân là qua này Nè Bốc đây bốc đây Bốc ở vô đáy phía đông này Mà chỉ sẽ nè nó Bỏ là chú này bạ phía bốc Bốc <laughs> อาบกโบราณไปได้เนาะเด็กพอไรอยู่เออเอชิ่างางไปเนาะเหื่อพอลงไปหลุมเนาะโอ้ไ่ใช่าเงินไปผู้หญิง่างผู้หญิง่งางเนาะสั่น Uh. chị bố có bớt cái bùa bố Ô, oh. chị khám hồi đây đi chị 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 Thầy chị nhàng quá. chị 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 đây bắt à, cái hơi khó cái nhúm mỏng của nó phải nóng nó mới dặn thôi là sập tuột nặng uh, hùng gặp thị thì nó chứ ngọn của này nó à thôi chú ạ vô nhà của nơi nó ô sợ ăn lai gì mà thả vương không vào gì nó chỉ lai xong rồi ไล่ตะขี่มันเข้ามาเองเนาะอยู่พี่น้องขา้ขาเข้าผุอยู่น้นกแค่าหนบลกอย่าเนา Nhào của nơi đâu thao của thử đi thang nhà không phải tên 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 ừ. cái ừ. na không bảo ý đâu เขาเย่าง้มาได้พี่น้องเลยวอาธูเนี่ยเบื่อนกันอู้พี่น้องเขาผุอยู่เอออู้หยบน้ำพี่น้องเลยลงเขาเลยจ้ะอ่าดู

Quarto quá dài, năm mươi phong sáng tay mưa. Quarto quá, quá dài, năm mươi năm. Quá dài, năm mươi năm. Quá dài, năm mươi năm. đây dài, năm rồi, năm. Quá dài, năm mươi năm. nhào vào nó Đó, phía nó Ú thôi, tìm nhu Ú thôi Ú nhào vào Ba thôi U ba, thôi U -sô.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  อา่าทุ้พี่อองเทอยม่พี่อู้ปากอปาขาอ้ยูบุนดมาในย <ab> <pop> ี่พีน้องนี่อู้นยังเงินม้าพูนยูุนเท่รนี่ก็มีพี่น้องออู้ยังไม่ย่พี่น้อง เนอะฮ่าฮ่าายังไม่มาอยู่โอ้ยนี่ปลาทุโอ้กระลูกนี่นีตายให้เลยอู้ี่น้อกี่น้อกนี่นี่นี่ถือไม่้นี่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 ด้วยหุ่นเงาไปเลย ว้าทุกโอ้ขาวผุอยู่โน้โหห่โห่โโตัวมันตายกันมีน่เนาะพี่น้องมันถือกัน,นขืนเนาะเอาสีอระเภทปลาเอกกัเป็นยังพี่น้องมันยังโมเป็นยังมันทค่เนวเหีนน้ยเนาะ นี่นี่โอ้ี่สีรุดไปให้มอนี่อเออถูกอ๋อเหรออ๋อกอใหม่เดี๋ยวผี่นอกอใหม่เชียวผีบปอยอูอู không xong à thôi à thôi U... Uh. nhìn này phốt nhìn nọ ơi mán leo mà leo hù thử nhạo nó đeo vậy của khôn nhạt cụ nó phi nọ à thôi à, nó chỉ cả xíu mãi nó mình nhạc là phi nọ ê có mua cụ mong nào đó nó phi nọ กะบ่ได้กู้ปลาออกเนาะเดี๋ยวไปบ่เอไปกู้อยู่เฮือนเอาไปปดปลาอยู่เฮือนเอาเนาะกะคลิปนี้กะสิมีหยังพี่น้องคลิปมากู้เมาะสิหอยามมาะเนาะอ่าไปพี่น้องคลิปนี้บ่เอสิขอจบคลิปแคนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกะเบิ่งโฆษณาพ่นเการสนับสนุนมาเอเนาะอไปพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะบ่เอเหยังบ๊ายบาย